ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Welly's Club ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำสอนประดิษฐ์อะค่ะ ของขวัญยุคโควิดให้เพื่อนกันนะคะ ของเราก็จะมีนี่ค่ะ เป็นมัชเมลโล่เป็นเกลียวนะคะ มีสีชมพูกับสีเหลืองค่ะ นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ มีมัชเมลโล่เป็นเกลียวๆเป็นแท่งยาวๆนะคะ มีสีชมพูกับสีเหลืองค่ะ อะไร แล้วก็นะคะจะมีตะเกียบค่ะ แล้วเรานะคะก็จะมีประมาณริบบิ้นสองอันนะคะ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ แล้วนี่ค่ะเป็นถุงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วนะคะก็จะเอามัชเมลโล่นะคะมาม้วนค่ะ แล้วนะคะเราก็จะเอาตะเกียบค่ะ เสียบเข้าไปนะคะ ค่ะก็จะทำอีกอันนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่นี่ค่ะ ใส่ตะเกียบเข้าไปนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็จะเก็บใส่ถุงแล้วก็ผูกนะคะ เราจะใส่ถุงก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาริบบิ้นนะคะมาผูกค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอีกอันเลยค่ะ แล้วก็เอาริบบิ้นมาผูกนะคะ นี่นะคะเป็น candy roll นะคะเหมาะสำหรับกับให้เพื่อนนะคะ หรือให้ใครที่เราอยากจะให้เป็นของขวัญนะคะ บางคนอาจจะติดสติกเกอร์หรือเขียนอะไรเพิ่มเติม ใส่การ์ดอะไรนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย